Mitsubishi Triton Plus ปี 2020 มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคา 659,000 บาท จองเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ อีกเช่นเคยกับช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมากับกระบะยกสูงที่เป็นตัวพัดนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton Plus นะคะ ปี 2020 นะคะ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆเลยนะคะ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญราคาไม่แพงจับต้องได้อีกต่างหากด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากรู้ราคาดูให้จบคลิปนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของเจ้าไททันคันนี้นะคะพลอยใสอย่างที่เคยบอกไปเลยนะคะ ว่ามีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะคะ ตอนนี้เข้ามาเพิ่มแบบรัวๆมากเลยนะคะ ลูกค้ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ หลักๆแล้วนะคะของเราจะมีรถที่คัดเกรดเป็นรถที่คัดเกรดนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญรถจะไม่เคยชน ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำนะคะ ไม่มีการกอไมล์หรือว่าดัดแปลงเครื่องยนต์ใดๆเลยนะคะ ลูกค้ารับประกันได้เลยในเรื่องของตัวรถนะคะ รับรองว่าขับขี่ได้ไปนะคะ ขับขี่ปลอดภัยไม่มีปัญหาตามมาทีหลังแน่นอนนะคะ รับประกันการันตีเลยนะคะ เรามาดูรายละเอียดของเจ้าไททันคันนี้กันเลยนะคะ เริ่มที่ตัวไฟหน้านะคะเขาออกแบบมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นชุดโครเมียมนะคะ ยาวลงมาจนถึงตัดหมอกด้านไฟตัดหมอกด้านล่างเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime running light นะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลย เห็นไหม สวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นชุดสีเทา ตัวรถเป็นสีขาว แต่กระจังหน้าออกแบบมาเป็นสีเทา ตัดด้วยชุดโครเมียมที่เป็นโลโก้แบรนด์หลักสวยๆเลยลูกค้า เห็นไหม ชุดโครเมียมของเขานะคะ จะลากยาวออกมาตรงนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าหน้าคันนี้คือคมดุมากนะคะ ลูกค้าไฟตัดหมอกมีมาให้หนึ่งคู่หน้าเลยนะคะ ให้ดูในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เขาจะมีไฟเลี้ยวนะคะมาด้วย รังผึ้งนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้ากันชนด้านล่างออกแบบมาเป็นสีออกเทาๆเนาะ ถือว่าตัดกับสีตัวรถออกแบบมาได้ดีเลยนะคะ ลูกค้า หมายเลขทะเบียน 2 ขอไข่ผอพึ่ง 8391 กรุงเทพมหานคร ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ออกแบบมาเป็นทรงนูนตรงส่วนข้างนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ ไม่มี รอยแตกงา ไม่มีการขีดข่วน ไม่มีรอยขนแมวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุณเป็นรถบ้านมือเดียว รถใช้งานมือเดียวจริงๆนะคะ ดูจากเลขไมล์ก็รู้แล้วนะคะ ไมล์คันนี้แค่ 50,000 เองลูกค้า เรามาดูในส่วนของตัวล้อกันต่อเลย ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone แบบนี้เลยนะคะ เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าสัญลักษณ์มิตซูบิชิยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับยาง ที่เป็นปี 2019 นะคะ ลูกค้า สัปดาห์ที่ 7 ถือว่าโอเคเลยนะคะคันนี้ภายในซุ้มล้อนะคะน็อตอะไหล่เดิมๆนะคะโช้คอัพนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เขามีในส่วนของบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำที่ตัดขอบด้วยสีเทา แบบนี้เลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นกระจกโครเมียมนะคะ เห็นไหมเห็นส่องเห็นพลอยใสเลยนะคะ ที่สำคัญมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงตัวกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจก รถนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ กระจกเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า กันสาดคิ้วกันสาดนะคะ ก็เป็นเดิมๆเลยนะคะ มีมาให้รอบคันนะคะ สลักคำว่า Ford Triton นะคะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถไม่มีอะไรมากนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย แต่ ด้ามจับประตูออกแบบมาเป็นโครเมียมนะคะ นี่ก็คือภายในด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างของตัวรถเลยนะคะ ถัดมานะคะจะมีสติกเกอร์นะคะ ที่เขียนว่า Triton Plus นะคะ นั่นก็คือตัวรุ่นของเขานั่นเองนะคะ ภายในหลังกระบะนะคะ ลูกค้ายังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ค่อยผ่านการใช้งานหรือบรรทุกมาหนักๆเลยนะคะ มีกันกระแทกให้รอบคันเลยตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีให้รอบคันเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้าไฟออกแบบมาได้สวยมากๆ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ตรงตัวฝาท้ายกระบะเขาเนี่ยออกแบบมาจะนูนๆออกมานิดหนึ่ง สวยมากๆนะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยนะคะ ดวงใหญ่ๆเลย ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะมีตัวเซ็นเซอร์มาให้กับคุณลูกค้าด้วย1จุด แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะคะ แบบนี้เลย สัญลักษณ์มีให้ตรงกลางเลยนะคะ บันไดหลังนะคะ ก็มีมาให้เช่นกันนะคะ ตัดด้วยชุดกันกระแทกที่เป็นสีเทา ตัดดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันเลย ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะ ออกแบบด้านในมาเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า สีดำสวยๆเลย คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของแผงควบคุมสวิตช์กันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บสัมภาระนะคะสำหรับคนขับนะ แล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ อยู่ที่มือคนขับหมดเลยนะคะ ตรงข้างๆนะคะ ประตูด้านข้างสามารถใส่ขวดน้ำเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ มาที่ด้านในตัวรถเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวเบาะเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเบาะผ้านะคะ ลูกค้า เบาะผ้าที่ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่บอบไม่ช้ำใด ๆ เลยนะคะ ลูกค้า เข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถปรับกระจกข้างได้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ เลือกปรับกันได้ตามที่เราถนัดเลย นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อดีของเขานะคะ สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องพะวงว่า ต้องดูรถด้วย ต้อง จิ้มหน้าจอด้วยนะคะ อันนี้ก็คือความสะดวกสบายอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ มีมาให้นะคะ สำหรับหน้าจอแสดงผลนะคะ ชัดเจนนะคะ ตัวเลขไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ กำลังดีเลย เครื่องเสียงด้านในนะคะ วิทยุ FM ลูกค้ามีมาให้นะคะ รองรับโหมดทุกโหมดเลยนะคะ ระบบแอร์ก็เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ลูกค้า ภายในอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงมันไม่ค่อยเข้ามาเนาะ มีที่เก็บสัมภาระให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่แก้วกาแฟตรงนี้ได้ถึง2ใบเลยนะคะ เหมาะสำหรับ คู่รักนะคะ ที่เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ก็ซื้อ2แก้วนะคะ ไม่ต้องเกี่ยงกันเลยในเรื่องของการวางแก้วข้างในนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่า เรามาดูในส่วนของด้านหลังของเจ้า Triton คันนี้กันเลยนะคะ มองจากข้างนอกลูกค้าเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าด้านในไม่เล็กไม่แคบเลยนะคะ ลูกค้า นั่งได้สบายๆเลยนะคะ ไม่เบียดกันไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ เดินทางไกลๆไม่ต้องกลัวว่าจะปวดขาหรือเมื่อยขาเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขามี USB มาให้ด้วย ลูกค้าสามารถเสียบสายชาร์จแบตนะคะ ชาร์จได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีเบาะไม่มีช้ำเหมือนกันเลยนะคะ คันนี้สภาพดีมากๆนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวจริงๆนะคะ เลขไมล์50,000นะคะ ราคานี้ใครได้ไปบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ถามหา Triton นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ